เช้านี้ที่โคราช หลังจากที่เมื่อวานนี้มีพายุใหญ่นำเม็ดฝนลงมาหล่นพรมไปทั่วพื้นดิน ลดร้อนลดฝุ่น สร้างรอยยิ้มละมุนละไมคลายความเร่าร้อนลงไปได้มากทีเดียว แต่เมื่อพายุใหญ่ผ่านไป ท้องฟ้าก็สดใสปลอดโปร่งโล่งสบาย แต่รับรองได้เลยว่าวันนี้ร้อนตับแลบแน่นอน เชื่อว่าความร้อนจะกลับมารุนแรงกว่าเดิม เตรียมรับมือไว้ให้ดีนะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์วันพฤหัสบดีที่สดใสและแดดแรง วันนี้มีข้าวสวยที่เหลือจากเมื่อวาน มีแหนมก้อน มีไข่ไก่และต้นหอมผักชีที่ปลูกไว้กำลังแตกใบชวนให้ตัดเอามาผัดข้าวยิ่งนัก เอาเป็นว่าเมนูรับร้อนเช้านี้ คือข้าวผัดแหนมรสดีที่อยากจะนำเสนอ ข้าวผัดแหนมมีกรรมวิธีทำง่ายๆ ไม่วุ่นวายไม่ซับซ้อน อันดับแรกทุบกระเทียมพอบุบๆก็พอ ซอยพริกแดงพอสร้างสีสัน หั่นหอมเด็ดผักชีเล็กน้อย จากนั้นก็ติดเตาเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันเจียวกระเทียมให้หอมฟุ้งไปทั่วบ้าน แล้วเติมไข่ไก่ลงไปสัก 2-3 ฟอง ตวัดตะหลิวฉิบฉับไปมาให้กระเทียมกับไข่สุกไปพร้อมกัน จากนั้นก็โรยแหนมที่ยีแล้วลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอได้ที่ก็นี่เลย เอาข้าวสวยค้างคืนเทลงไป ใช้ตะหลิวตวัดฉิบฉับแบบจอมยุทธตวัดกระบี่เพียงแค่นี้ เราก็จะมีข้าวผัดแหนมที่แสนอร่อย แต่อย่าลืมออกแรงบี้เล็กน้อย ให้ข้าวกับไข่และแหนมสุกไปพร้อมกัน ปรุงรสเปรี้ยวหวานมันเค็มได้ตามชอบใจ แล้วโรยพริกแดงซอยสีสดใสลงไปสร้างสีสัน โรยสีเขียวตัดลงไปด้วยหอมหั่นผักชีซอยลงไป ตวัดตะหลิวอีก 2-3 ทีก็เป็นอันเสร็จพิธีเพียงแค่นี้เราก็ตักใส่จานรับประทานได้เลย เช้าวันนี้ที่สดใสไม่ว่าเราจะพบเรื่องราวที่ดีงาม หรือเลวร้ายประการใด ก็ขอให้มีสติกำกับไว้ทุกเมื่อ ดีใจมากไปก็ไม่ดี เสียใจมากไปก็ไม่ใช่เรื่องดี ทั้งสองอย่างล้วนต้องมีสติเป็นเครื่องกำกับควบคุมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยคนสำราญงานสำเร็จตลอดไป และเจอโชคใหญ่วิ่งชนทุกคนเลย